สวัสดีครับทุกคน ผมพี่โตขอต้อนรับสู่เกม JoJo Bizarre Adventure All Star Battle R นะครับ ในโหมด ARCade มา คราวนี้ก็อยู่กับตัวละครหนึ่งที่ผมชอบที่สุดของภาคนี้นะครับ และเป็น Stand อีกตัวหนึ่งที่โคตรจะขี้โกงเลยก็คือฟูโก้พานาคอตต้านะครับ ตัวละครที่หลายคนหลงรัก และโดนตัดบทออกไป อ่ะเดี๋ยวจะมีชุดสองแบบนะ คืออันนี้คือชุดแบบเวอร์ชันอนิเมะนะครับ กับอีกชุดหนึ่งก็คือเวอร์ชันมังงะนะครับ นี่ เห็นไหมทรงผมก็จะต่างกันเลยไหมเนี่ยต่างกันเยอะเลยเห็นไหม ส่วนผมจะเอาเป็นเวอร์ชันอนิเมะนะครับ support ผมจะเอาเป็นโจฟูเกะนะครับ เอาไว้ต่อ combo นี่สีเขียวเลย เสียดายมากตัวละครที่โดนตัดบทแต่ว่าเขาไม่ใช่แบบอะไรนะนิยายใช่ไหมเป็นภาคแยกของเขาประมาณนี้ มาลุยกันหน่อย ผมไม่มีทางเลือก และผมหันหลังกลับไม่ได้แล้ว แสดงข้าเห็นหน่อยสิ สุดยอดพลังของเจ้าเนี่ย มา หนึ่งสอง หนึ่งสองสามเฮ้ยการโจมตีด้วยพิษและความแข็งแกร่งที่แม่นยำอืมรุนแรง เข้ามาสิ อย่า หนึ่งสองสาม เฮ้ยอย่าเดี๋ยวเสียบเสียบเฮ้ยจะลบหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม จะเสียบ หนึ่งสอง เจ้าโง่อืมถ้าเสียบก็ชอบท่านี้เลย เฮ้ยกระทืบกระทืบกระทืบ อาจจะปั๊บนี่ดาวโทอีก ตีตีนี่ เฮ้อ เพี้ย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 อย่าขัดขัดขัด นี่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  เออเอาเฮ้ยลืมไปผมโอ้โหใช้ไปแล้วนี่หว่า แย่แล้ว ผมต่อคอมโบอย่างนี้ก็ต่อไม่ได้สิมันมันอืมไม่เป็นไร นี่นะอ่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ฉันตัดสินใจแล้วจะขอเดิมพันกับสิ่งนี้ อืม อืม ซึ่งถ้าไม่ตายท่านี้เนี่ยมันอยู่ในนิยายนะครับเป็นท่าที่ฟูโก้เขาเตรียมใจจะตายนะครับ เป็นการอนนะกินแคปซูลของตัวเองใช่ไหม พ่นใส่ศัตรูเออ แต่ผมว่าตอนจบเขาคุมพลังได้แล้วประมาณนี้ครับ มา เว้ยโจนี่เหรอหนึ่งสอง ร้าอืมเออ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะนี่กระทืบพลังพิการจิ้มทุบเข้าไป เข้ามาสิ โดด ไม่ได้ หนึ่งสอง เออได้ หนึ่งสองสาม อืมหนึ่งสอง อืมหนึ่งสองสามเออต่อย เฮ้ยโดนพิษด้วยโอเคไม่เป็นไร มันเป็นไวรัสนะครับแต่ผมเรียกเป็นพิษแล้วกันนะเพราะอยากมาเรียกง่ายดี อืม เป๊ะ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 วิ่งวิ่งวิ่ง ชอบมากเลยสแตนมันน่ารักนะจริงพอมันทำอะไรเนี่ยมันดูน่ารักมากเลย อืมเออ ไม่เป็นไร อืม โอ้โดนเลยเหรอ ฮะอ่า อ่า เอาเอาเฮ้ยโดนด้วยเหรอ เอาไป เฮ้ยจ้ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อืม เอาไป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  เออ ไอ้ไอ้ไอ้ มาขออีกทีหนึ่ง หนึ่งสอง จะตัดสินใจแล้ว โดนเข้าไปครับไวรัส อืม อืมโคตรชอบเลยตัวละครเนี่ย เป็นตัวละครหนึ่งที่อะไรนะมีอารมณ์ที่จะฉุนเฉียวมากใช่ไหมอืม อยู่ๆอารมณ์ก็แบบว่าพุ่งขึ้นลงขึ้นลงอะเนี่ยอยู่ๆก็ร้อน มันน่าจะเป็นเรื่องปกติของเออหลายคนแหละครับ อุ้ยเจอบอส บอส คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ ไม่น่าเชื่อ ว่าแกจะกลายเป็นคนทรยศไปแล้ว ไอ้คนโง่เอ้ย ฮะ โอ้โหเจอบอสเหรอ มานี่ อ่ามา มายัด damage กันหน่อยแล้วกัน เอาละ เฮ้ยให้เต็มเหนียวเลย อุ้ยโหนี่โคตรแรง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม การโจมตีด้วยพิษ และการโจมตีที่แข็งแกร่งอืมโอ้โหเกือบหมดหลอดเห็นไหม เออ อะไรครับ ไม้ตายคุณมันเคาน์เตอร์ท่าโจมตีได้แต่มันกระท่าจะไม่ได้
ないようだな。
ผมเดาว่านั่นไม่ใช่คุณนะครับ อืม เฮ้ยยา เคล หนึ่ง เฮ้ย หนึ่งหนึ่งสองสาม นี่นะหมัดฮุกเข้าไป หนึ่งสองสาม อืมโดนเข้าไป หนึ่งสองสาม วู้ โดนเข้าไป หนึ่งสองสาม เอาละ หนึ่งสอง จะตัดสินใจแล้วจะขอเดิมพันในสิ่งนี้ เดี๋ยวโลกกระโดดมันแล้ว อืม เอาจริงนะถ้าตัวละครเนี่ยอยู่ตอนท้ายผมว่าดิโวโลก็สู้ไม่ได้เอาจริงแค่ปล่อยรอบๆตัวคนเดียวเนี่ยไม่มีใครสู้ได้อะ ดิโวโลมีผมว่ามีหนีอ่ะ ถึงแม้ว่าจะตัดเวลาได้ใช่แต่มันตัดพวกพิมพ์ไม่ออกนะครับการโจมตีมันก็ยังอยู่แหละ หลบได้แต่ <laughs> ก็ต้องอยู่ห่างนะ มา นี่นี่นี่ หนึ่งสองสาม อืมเปิดด้วยพริกก่อนเลย หนึ่งสองสามเออหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม อืม หนึ่งสองสามเออหนึ่ง ไป เอ้ย หนึ่งสอง อืม อะไร หนึ่งอ่ะอ่ะ เอานี่ไป อืมรัชไปเลยครับ เติมทันอยู่
他に仲間はい
มา หนึ่งสอง กระทืบหญิง กระทืบมัน หนึ่งสอง เออ เอาละ เข้ามาฟรี ไอ้โอเคฮึบอุ้ยเบาโอ้โหอะไรวะน่ะ เฮ้ยไม่ได้อะ หนึ่งสอง ฉันเตรียมใจแล้วจะขอได้พบกับฟิงนี่ เออ โอ้ ผมชอบมากเลยตัวละครเนี่ยแหมเสียดายมากที่บทเขาหายไปนะ แต่เหมือนว่าในฉบับเกมเพย์สามมันจะมีเนื้อเรื่องเสริมของฟูโก้อะอืม เพราะจริงเขาบอกว่าใช้ฟูโก้เป็นตัวร้ายเนี่ยครับเป็นความหลังกลุ่มฟูจิราตี้แต่มันก็เปลี่ยนบทบาทออกไปไง แต่เหมือนว่าเกมเวอร์ชัน พี เอส สาม มันมีการเสริมเนื้อหามั้ง เพื่อเป็นไปได้ว่าจะซื้อเวอร์ชัน พี เอส สาม ให้ท่านผู้ชมดูก็ได้นะเพราะมีเนื้อเรื่องให้เล่นนะเป็นโหมดเนื้อเรื่องอันเนี้ย หนึ่งอ๋อ อย่าสิ หนึ่งสอง มามา หนึ่งสองสามสามแฟบ อืม หนึ่ง ทิปหนึ่งสองสาม จิ้มเข้ามาให้เข้ามาสิ ดด นี่หนึ่ง หนึ่งสองสาม อืมไม่ได้ เออ เออทิ้งพิษซะเลย อย่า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  เออเออเออ เอ้ยงัดเข้าให้
他に仲間はいない。
มา ใช้สมาธิหนึ่งครับอืมอืมอืม คือตัวละครมันเจ๋งนะแต่มันเล่นยากมากเลยตัวละครเนี่ย เออ เออเออเออ เอาผมกดไปแล้วเหรอ หนึ่งสอง นั่นก็จัดน้อยแล้วกัน มาน่าจะจบได้แล้ว โดนพิษไปด้วยงานนี้ หนึ่งสอง
決断は済ませた。
จะตัดสินใจแล้วจะขอได้ประกับสิ่งนี้ อืมโดนเข้าไปเร็วหนึ่งก็เจ็บแล้ว อา อาชา เออ
こんな目をしていたのか。
เออแต่เหมือนเวอร์ชันนี้ไม่มีผ้าคลุมฮะอืม เหมือนว่าถ้าเป็นเวอร์ชันมังงะจะมีผ้าคลุมใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะ มันจะมีผ้าคลุมอยู่ข้างหลังด้วย Stand ตัวเนี้ย โอเคเจอกับเพชรช็อป มาเจ้าไก่แจ้ เฮ้ย โอ้เปิดเลยเหรอหนึ่งสองสาม นั่นก็จิ้มตาไก่ให้ดูหน่อย อืม หนึ่งสองสาม อืมไก่จีเดียตายบนป่าโอ่งแล้วแต่ว่าโดนฟูโก้ช้อนจิ้มตายเนี่ยแหละที่บ้านคิระอืมอืม อืม <laughs> เข้ามาเจ้าไก่เจ้า อืม อ๋อไม่ใช่ตาจับวะหนึ่งนะอ่ะ จิ้มเข้าไว้ เอาดิหนึ่งสองสาม <laughs> ต่ออย่างเงี้ย
他に仲間。
มาเจ้าไก่แจ้ หนึ่งสองสาม อืมหนึ่งสองสาม อ๋ออ๋อ คุณเกือบโดน เอาไปฟรี หนึ่งโอ้ย เออ โดนแล้วไง เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยโอ้โหหลบปุ๊บโดนปั๊บ อืม ไม่โดนเหรอ โอ เคมาเล่นแล้วมาเล่นแล้วมาเล่นแล้วอืม หนึ่งอ๋อโอ้โหมันเราจะจับ โอเคโอเค หนึ่งสอง
決断は済ませた。
จะขอตัดสินใจด้วยสิ่งนี้ โดนซะ ไม่เหลือแล้วครับ <laughs> โดนคอมโบขนาดไม่รอดแล้ว
こんな目をしていたのか。
อืม
僕はツーゴです。
เอบ่อยมากเห็นไหมตัวละครนี้ผมชอบแต่ได้ เอ อะตัวละครที่ผมชอบอะ <laughs> มันไม่ได้รักษาใจนะแต่ว่าเนี่ยมันมีผู้ท่าพีเนี่ยมันทำให้เราเสียเลือดได้ไงข้อเสียตรงนี้ครับ
やるしか。
หนึ่งหนึ่งสองสาม จะสังเกตว่าผมใช้แต่ร่างเป็นคนเป็นหลักนะ เพราะมันเล่นง่ายครับร่างคน อืมหนึ่งสอง อืม นี่ไง เข้ามา หนึ่งสองสามอ่า หนึ่งสองสาม เออขี่ม้าก็โดนเสียหมดเลยครับ เจ็บไหม ตัวพี่ไปดิ <laughs> เรียบร้อย กันก็โดนพิษกันก็โดนพิษอย่างเงี้ยแหละ
他に仲間はい
<laughs> โดนเสียบโดนพิษโดนเสียบโดนพิษอย่างเนี้ย อืมเอาไป อืมเออเอออ่ะ <laughs> <laughs> หนึ่งสองสาม เฮ้ยไม่นะเออ ไม่นะไม่นะไม่นะ อุ้ยอุ้ยโดนเลยเหรอโดนเลยเหรอ มูดามูดา นั่นก็เอานี่ไปเลย การเตรียมใจของฉันอ่ะ <laughs> หนึ่งสองสาม นั่นเอาไป โอเค อุ้ยโดนเลี้ยงยาวเดินเลี้ยงยาว นี่แน่ข่าวใส่ น่าจะเอเหมือนเดิมครับไม่เป็นไร อ่า
僕はフーゴです。やるしか。
มา เจอกับ ฟี เฟอร์ ได้เวลาจะพ่อมาเฟีย เฉอ ขอบใจ อุ้ย เล่นโจมตีฉัน อืม นี่ไง ดื้อด้านนักเหรอหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อืมหนึ่งสองสาม สอง โอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อืม หนึ่งสองสาม อืมหนึ่งอ้อ หนึ่งสองสาม โอ้ยโอ้โหมะม่วงเล่นอือหือ แต่เป็นตัวละครหนึ่งที่ไม่มีใครเอามาเล่นแข่งกันในเกมเนี้ยมันเขารู้ข้อเสียตัวละครนี้มันเยอะมากเลยเขาไม่อยากจะเอามาใช้เท่าไหร่ มาเรียง เลือดมันก่อนละกัน อืม เข้ามาเลย เออลูกเตะฮาร์มอน หนึ่งสองสาม อืม โอ้เฮ้ออีกแล้ว สองสาม อย่านะ ไม่โดนแน่เลย เออโอ้โหโดนสวน หนึ่งสองสาม เอาไป เออไม่ตายหรอก นี่ไง โดนหมัดสวนพี่เข้าไป
僕はフーゴです。
เอ แน่นอน <laughs> เยอะจะจัด โอ้ S แค่สองด่านน่ะ <laughs> ไอตัวละครเราเธอบอกว่าพยายามเล่นมันก็ไม่ได้ดีเนาะ <laughs> ไอตัวที่แบบเล่นมาจริงจังได้ S S S อย่างเดียวเลย <laughs> อ่ะโอเคก็สำหรับเกม JoJo Bizarre Adventure All Star Battle R ก็ถือจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับผม